สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูผลลัพธ์นะครับ วิธีการดักหนูนะครับที่ ผมได้แนะนำลงไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ พามาดูนะครับผลลัพธ์ นี่นะครับ กัดตัวอย่างเป้งนะครับ ถ้าไปกัดสายไฟในรถนี้ก็บรรลัยเลยนะครับผม ก็สังเกตดีๆนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกที่เราเอาเหยื่อไว้ข้างในนะครับ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เหยื่อมัน โดนฉกหรือว่าโดนเอาไปกินง่ายที่สุดนะครับ ก็มันจะติดง่ายขึ้นนะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาหนู ขึ้นบ้าน อยู่ในบ้านอะไรประมาณนี้เนาะอยู่ห้องเช่าที่แบบบ้านเช่าที่แบบ หนูมันเข้าบ้านนะครับ ก็ ดักยังไงก็ไม่ติดทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ ก็ลองเอา วิธีนี้ไปทำดูนะครับ ก็คลิปที่แล้วก็อธิบาย ให้ฟังนะครับ ไปแล้ววิธีการทำนะครับ แต่ว่า คลิปนี้ก็มาย้ำอีกรอบนึงเนาะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ยัง ไม่ได้เข้ามาดูคลิปก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะ ให้ดูนะครับ ผลลัพธ์แล้วก็ ผลลัพธ์ที่ทำเนาะแล้วก็วิธีนะครับ อาจจะมีเสียงนกเข้ามาบ้างนะครับ เพราะว่าที่นี่เลี้ยงนกด้วยนะครับ เป็นนกแก้วเสียงดังมาก ตัวนี้ผมก็ จะไม่ฆ่านะครับ เพราะว่า จะเอาไปปล่อยที่นี้ก็คือจะไปปล่อยที่มันห่างไกลที่ชุมชนเขาอยู่นะครับ อย่าง ใส่หลังรถไปนะครับ เพื่อไปปล่อย ก็เดี๋ยวจะบอกวิธี ที่ย้ำอีกรอบนะครับ วิธีการทำ ก็ปกติเราก็จะใส่เหยื่อปกติไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่มีห้อยตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นมาดัก ไว้ แต่ถ้าเราห้อยปกตินะ มันจะไม่ค่อยติด เพราะหนูมันระดับนี้มันหนูขั้นเทพนะครับ คือหนูที่ จบสูงแล้ว โอกาสที่มันจะเข้ามานี่ก็ยากเหมือนกัน เราก็ต้องหาอะไรมาคุมเพื่อปกปิด ไม่ให้มันรู้ เหมือนว่ามันรู้ว่าอันนี้คือกับดักของมันนี่แหละ เราก็ ใช้เป็น ถุงพลาสติกนะครับ สังเกตได้ด้านใน จะมีถุงพลาสติกนะครับ จากนั้นเราก็เอาเหยื่อเข้าไว้ในถุงนะครับ แล้วก็เอามาห้อยตรงนี้ ห้อยไว้แบบเอายางรัดไว้ก็ได้ แต่ว่าเราต้องเจาะเพื่อให้กลิ่นมันออก หรือว่า ให้หนูมัน ได้ เห็นเหยื่อมันได้กลิ่นเหยื่อมันประมาณนั้นแหละ คือให้ถ้าเป็นปลาก็ให้กลิ่นปลามันออกมานะครับ เพื่อจะให้มัน เข้ามาติดในกับนี้นะครับ ผมเคยทำแบบว่าที่ไม่ใส่ถุงนะ มันก็จะเอาเหยื่อไปกินโดยที่ไอ้ตัวนี้ไม่ลั่นนะครับ ทั้งที่ผมตั้งไว้เนาะ ตั้งไว้แบบเบามากนะครับ แบบตั้งไว้แบบว่าถ้าแตะนิดเดียวก็ลั่นเลย มันก็ยังเอาไปกินได้สบายนะครับ พอผมมาเปลี่ยนเป็นวิธีนี้นะครับ ก็คือใส่ถุงไว้แล้วก็เอาเหยื่อเข้าไว้ในถุงนะครับ มันก็จะ ติดง่ายนะครับ ก็คือเหมือนมันจะตะกุยนั่นแหละ ตะกุยเอาเหยื่อในถุงเพื่อจะเอาเหยื่อออกจากถุง ตัวนี้มันก็เลยลั่นนะครับ ก็ลองทำแล้วนะครับ มันได้ผลดีก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ไปลองทำดูนะครับผม ก็เผื่อว่าอาจจะมีท่านไหนที่แบบ เห็นผมลงคลิปก่อนเนาะ แล้วบอกว่าจะติดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เอามาให้ดูนะครับ วันนี้ หนูตัวเป็นๆนะครับผม ตัวเป้งๆเลย ถ้ารุ่นนี้นะครับ เข้าไปในรถนี่ก็ ตัวกรองแอร์หรือว่า ถ้าไปฉี่หรือว่าไป ทำรังอยู่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ รถเรา หรือทั้งคันนะครับผม ก็เอามาแชร์เพื่อเป็น แนวทางหรือว่าเป็นวิธีนะครับกำจัดหรือว่าถ้าเราไม่อยากฆ่าอะไรเงี้ยเราก็เอาไปปล่อยนะครับผมเหมือนผมนี่แหละผมก็ไม่ฆ่ามันนะครับ คือดักได้ก็เอาไปปล่อยที่อื่น ปล่อยตรงที่ไม่มีคนนะครับ เป็นถนนโล่งๆนี่แหละ นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเผื่อเอาวิธีนี้ไปเผยแพร่ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เอาไปทำกันนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ